ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมานี่กะมาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่กิมมี่เนาะค่ะ ค่ะแม่กิมมี่เพิ่นฝันค่ะฝันเห็นแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ มาบอกให้ขายรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ ฝันว่าแม่เพิ่นเอา หมกมาขายให้เนาะค่ะ หมก มุกละแปดสิบเอ็ดบาทเพิ่นว่าเนาะค่ะ ถ้าซื้อมุกเดียวเพิ่นว่าให้สี่สิบบาทเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของแม่กิมนี่ เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่กิมมี่พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ แม่กิมมี่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่จิมมี่ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่กิมมี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแต่ต่องวดพุ่นค่ะกำลังมาหาเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดก็ให้แม่กิมมี่นี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะฝันจังไดค่ะแม่กิมมี่
อั่น ฝันว่าแม่เพิ่นมาบอกให้ขายมอไซค์ให้ค่ะ
อื
มอไซค์เพิ่นจอดอยู่ในเรือน
ม ค่ะ มอเตอร์ไซค์ ที่คันเก่าคันขี่คู่มือบ่ค่ะ
แม่น คันเก่าที่เพิ่นซื้อไว้กับเฒ่าพ่อ
แต่ว่าแม่นี่ก็เสียชีวิตเด้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เสียชีวิตแล้ว
ค่ะก็ได้คุยกันอยู่กับอาจารย์จงเฮงว่าน้องนี่เป็นคนฝันแม่นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าฝัน เกี่ยวกับแม่ว่าน้องนี่ถือเลข
แม่มาบอกว่าซั่นเนาะ
ได้ แม่แม่มาบอก แต่ว่างวดนี้นี่แม่นี่มาบอกขายมอไซค์บ่
แม่นค่ะ
อืม
มาบอกแม่จิมมี่นี่ขายมอไซค์
อืม เพิ่นให้ว่าขายให้แม่แหน่เด้อมอไซค์นั่นเพิ่นว่า ขายสามพันเพิ่นว่า
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่นบอกมอไซค์นั่นขายสามพัน
เพิ่น เพิ่นมากับไผ
ผู้เดียวค่ะ
มาผู้เดียว
อืม
แต่ว่าบ่ได้ฝันเห็นพ่อ
บ่
ค่ะ พ่อนี่ซื้อมอไซค์คันนี้ไว้ เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ขาย
ยัง เพิ่นซื้อไว้โดนแล้วค่ะ มันเก่าแล้วมอไซค์คันนี้ ให้น้องใช้ จอดอยู่ในเรือน
อืม แต่พ่อกับแม่ก็เสียชีวิตไปเบิดแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นมาบอกให้ขายนี่เพิ่นเพิ่นสิเอาเงินบ่คือจั่งใดหรือเพิ่นสิให้
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใด
แม่จิมมี่
เพิ่นมีแต่บอกว่าขายให้แหน่เด้อรถคันนี้สามพัน ไป เพิ่นก็ชี้ใส่ทะเบียนรถเพิ่น
โอ้สีใส่
โอ้เพิ่น
ป้ายทะเบียนเลย
แม่น ทะ รถเพิ่น ชี้ใส่ท้ายรถเพิ่น
อ๋อ
อืมเพิ่นมาฮอดบ้านเลยบ่คะแม่กิมมี่
เพิ่นเข้าบ่ได้เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ทางข้าง
เพิ่นเข้าบ่ได้
อยู่ทางข้างเรือนแต่ว่าเขาในเรือนบ่ได้
ค่ะข้างบ้าน แม่น เพิ่นว่าให้เอาไปขายให้เพิ่นแหน่รถ
ค่ะ
อ๋อ
เท่าที่จำได้เนาะ
ค่ะ
แม่จิมมี่นี่ ฝันยามใดเพิ่นก็เข้าบ้านบ่ได้เนาะ
เข้าบ่ได้ ยายเข้าบ่ได้
ค่ะ เพราะว่ามาเอาคลิปก่อนหน้านั้น
ค่ะ เพิ่น
จำได้ว่า แม่จิมมี่นี่ว่าแม่นี่เข้าเรือนบ่ได้
เข้าบ้านเนาะเข้าบ้านบ่ได้เพิ่นว่า
ค่ะ เข้าบ้านบ่ได้
มาเที่ยวนี้ก็เข้าบ่ได้คือเก่าเพิ่นว่า อืม ค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดแหน่ค่ะ เอาไปขายแล้วก็เอาแค่สามพันนั่นเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
แม่นเอาไปขายให้แหน่เด้อเพิ่นว่าขายบัดนี้ก็ไปในความฝันก็ไปขายให้เพิ่นบัดนี้แต่ว่าบ่มีคนซื้อเพิ่นก็บอกว่าเออบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังก็เอามันไปจอดไว้คือเก่าเด้อในเรือนเพิ่นว่า
อ๋อ อืม
แต่ว่าก็เฮ็ดตามแม่อยู่ในความฝัน
เฮ็ดตามเพิ่นเว้าอยู่ก็จำได้อยู่ทะเบียนรถมอไซค์เพิ่น
ทะเบียนตัวใดล่ะแม่จิมมี่ทะเบียนรถ
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
ค่ะ
เก้าหนึ่งแปด
อืมเก้าหนึ่งแปดทะเบียนรถเพิ่น
อืม
ถ้าให้แม่จิมมี่ซื้อนี่แม่จิมมี่ก็สิซื้อเก้าหนึ่งแปดแม่นบ่
ก็สิเล่นตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ
ค่ะ
หนึ่งแปดกับสามศูนย์หั่นแหละที่เพิ่นบอกมา
เพราะว่าเพิ่นว่าขายขายสามพันบาทเนาะ
แม่นเพิ่นว่าขายสามพัน
ค่ะ ขายสามพันบาท ขายสามพันบาทกับป้ายรถเนาะ
ทะเบียนรถเพิ่นเก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
ปลามันหายไปไหน
ทะเบียนรถเก้าหนึ่งแปด
ทะเบียนรถเก้าหนึ่งแปด
งวดงวดที่แล้วนี่ฝันว่าจังไดเพิ่นมาบอกจังไดคือถือเลข
เราเรามาเราก็บอกเป็นโตเลยเราก็บอกคือจั่งซี้ล่ะ
เว้าแนวนี้
อืม แม่นเราก็มีแต่บอกว่ารถนี่ไปขายให้แหน่เด้อสามพัน
ค่ะ
อืมแล้วก็ซี้แต่ทะเบียนรถแนวนี้ท้ายรถเรา
ค่ะ
คือเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าเลามาเราก็ว่าสิซื้ออยู่บ่หมกปลานี่ไปเอานำแปดสิบเอ็ดบาทได้เราก็ว่าส่ำนี้เราก็บอกแนวนี้เลยบอกแบบนี้เลยนะเราบ่เว้า
อื ม
บอก
แปด
หลาย
แปดสิบเอ็ดก็แปลว่าแปดหนึ่งเนาะ
อืมเราบอกส่ำนี้เราบ่เว้าหลายเราบอกว่ามาเราก็เว้าเลยแหละ
อ๋อก็ต้องตรงกันเนาะกับป้ายรถเพิ่นเนาะ
เออ ก็ แม่น
อ๋อ
ในความฝันฝันว่าแม่นี่มุกมุกปลามาขาย
หมกปลาขายก็ถามเพิ่นว่าจักบาทนี่แปดสิบเอ็ดบาทแล้วว่ะ
เอามาขายให้ลูก
อืมก็ไปซื้อนำเพิ่นคือจั่งบ่แม่นแม่ลูกกันได้เว้าคือเว้าคนอื่นนี่ล่ะแต่หั้นมันแม่อยู่
อ๋อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะ
อืม
ก็แปลว่าเราขาดกัน แต่ว่าเพิ่นหั้นมาหาอยู่
ในใจนั่นว่าแม่อยู่
ในความฝัน
แต่ว่าความความเอามาขายนั่นคือจังเพิ่นเป็นคนอื่นนี่
แม่น แม่นเพิ่นก็ขายให้เลยเพิ่นว่าเอาติล่ะนี่แปดสิบเอ็ดบาทเพิ่นว่าหมกปลานี่เพิ่นว่า
อื
มุกปลามุกหนึ่งแปด
เออ
ม
สิบเอ็ดบาท
เออใส่กะทิพร้อมได้แล้วว่ะ
โอ้แล้วว่าใส่กะทิพร้อม
แม่น อืมมาเป็นโตเลยล่ะไปจั่งใดก็เห็นมาเป็นคนย่างมาเลย
ค่ะ
ได้ซื้อนำเพิ่นจักหมกล่ะ
ซื้อหมกหนึ่งก็นั่งกินอยู่นำกัน
หมกหนึ่งโอ้ก็ได้กิน
กิน
ซื้อแล้วก็กินน้ำกัน
กินกินคือเราก็ยืนขายอยู่หมู่เราก็หลาย
อ๋อ
โอ้แม่น้องจิมมี่อายุของแม่นี่ก็สิสำคัญอยู่เด้
หม้อก็หลาย
หกสิบหกอย่างหกสิบเจ็ดอยู่หกหกหกเจ็ดนี่แหละยายตอนเราเสียบ่
ตอนเลาเสียนั่นบ่
ค่ะ
แล้วยังบ่เต็มหกเจ็ด
อืม
อย่างเนาะ
เนี่ยอย่างอย่าง
หกสิบหก
หกหกอย่างหกเจ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราบอกทะเบียนรถเราล่ะ อืมสี่ใส่ทะเบียนรถเรานั่นแต่ว่าเราซื้อ
ค่ะ
อืม
มุกมุกปลาดันมาตรงกันกับทะเบียนรถเนาะ
อ่า เราก็บอก
เก้าแปดหนึ่ง
อืมเก้าหนึ่งแปดทะเบียนรถเรา
เก้าหนึ่งแปดเนาะ
เก้าหนึ่งแปดก็ที่หมกปลาเพิ่นก็แปดสิบเอ็ดเนาะ
อืม แม่นเพิ่นว่าเอาราคานี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวเลขของเพิ่นก็มีมีส่ำนี้บ่ค่ะแม่ที่นี่
แม่นค่ะ
ค่ะ ทะเบียนรถกะเก้าหนึ่งแปดเนาะ มุกปลานี่กะ แปดสิบเอ็ดบาท
แปดสิบเอ็ดบาท
อืม
ในความฝันนั้นว่าแม่ขายแพงบ่
บ่ค่ะ ก็ซื้อกิน ปกติก็กินนำเลา
ซื้อกินนำกันพ่อ
อืม
อืม เลาก็ขายไปหมู่เลาก็หลายบัดนี้ บัดนี้ฮอดยามสิมาเลาก็บอกว่า เมือทางนี้เด้อ เมือทางพี้เด้อ สิฟ้าวเมือทางนี้เด้อ เมือบ่ทันใดเลาว่า ไป
อืม
ก็กลับมาในความฝันก็เห็นพยาบาลเจริญทรัพย์เลานั่งอยู่ทุ่งนาเลา
อืม ค่ะ
เลาตื่นเลยบัด อืมเลาบอกให้เมือ
โอ้ค่ะ
ก็สะดุ้งตื่น
ทางนี้อืมเลาบอกว่าให้เมือทางนี้
สะดุ้งตื่น
ให้กลับมาทางนี้เลาว่า
โอ้กินข้าวกินน้ำนำกันกับแม่นี่
อืมแม่น
แม่นี่ย้านหลงทางมาบ้าน
อืมเลาบอกว่าให้เมือ ให้ฟ้าวเมือทางนี้เลาว่า
ในในความฝันนั่นย้านมันค่ำก่อนหรือว่าจั่งใด
เลาว่าให้ฟ้าวเมือเลาบอกส่ำนี้
ให้ฟ้าวเมือ
แม่น ก็มาทางโน้นไร่ สิมาทางนาพยาบาลนี่ ก็มาก็เห็นพยาบาลนั่งอยู่
อ๋อ
ก็ตื่นเลยบัดนี้
แต่ว่าบ้านเลขที่ก็สำคัญได้เพิ่นมาอยู่ในบ้านเพิ่นย่างมาบ้าน
ค่ะ บ้านเลขที่ของแม่หลายปานใด
สี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งอืม
หมกปลานี่บ่ได้เอามากินอยู่เรือนเนาะ
บ่
ไปพ้อเพิ่นอยู่กลางทาง
แม่น จักอยู่ไสบ่รู้ตัวนี้ แต่ว่าก็กินนำอยู่
บ่รู้จนเพิ่นบอกทางมาจั่งซี้บ่
แม่นเมือเด้อ เมือเด้อเลาว่า เมือทางพี้
เพิ่นเพิ่นให้มาว่าติ
ค่ะ เรื่องราวความฝัน
ของแม่กิมมี่ก็มีซ้ำนี่เนาะ
ของแม่จิมมี่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
อ๋อ บ่มีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของแม่กิมมี่เนาะค่ะ ค่ะแม่กิมมี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็นแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ มาให้ขายรถเพิ่นว่าเนาะค่ะ บอกให้เอารถไปขายที่เป็นรถเก่ารถแก่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ ค่ะเลขทะเบียนเพิ่นก็ เก้าหนึ่งแปดค่ะเก้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่ก็คือเพิ่นเอามุกมาขายเนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นซื้อต่อเพิ่นก็ ว่าแปดสิบเอ็ดบาทเพิ่นว่าเนาะค่ะ อายุแม่เพิ่นก็หกสิบหกย่างเข้าหกสิบเจ็ดค่ะ ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็หนึ่งสี่หนึ่งวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของแม่จิมมี่เนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่อง เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้ามีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ